แม่เป็นอะไรกันแน่พี่ทัน3 วันดี4 วันนอนสมเป็นไข้แบบนี้ เราจะช่วยแม่กันยังไงดีล่ะพี่ทัน
ผลการสแกนสมอง ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ป้าเอาดวงแม่เราไปให้หมอดูมา ท่านบอกว่าแม่เธอทำกรรมไว้กับพญานาค
วิบากที่เกิดขึ้นกับโยม ก็เป็นผลจากกรรมเก่าของโยมเขา
ร้อนอ่ะ
ร้อนอะไรกันครับแม่พัดลมก็อยู่ตรงนี้
เอ๊ะบอกว่าร้อนก็ร้อนสิ
จะยังไงอ่ะออนก็อยู่เคียงข้างทันเสมอนะ
แม่
อย่าทำอย่างนี้แม่อย่า ใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ย